พอฉีดแก้ไอแต่จริงๆฉีด
เปิดฝากรอบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
วันนี้ก็น้องๆสาวๆก็ไม่อยู่พี่เดย์ก็กลับบ้าน
ผมยอม
เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตคนดูแป๊บนึง
ฮะอะไร
เราตี
ไองานทาสีพี่ไง
บ้านมีสบู่ปะล่ะ
ดูมือ
กูรู้ทาสีกูไม่เคยไปไหนแล้วช่างทาสีเดินสีเปิดทั้งตัวทั้งวัน ไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยนี่ก็มีน้องๆคอมเมนต์มามีคลิปบางตัวที่เราแบบใช้คำว่าไม่ได้ตัดซาวเซอร์นู่นนี่ไม่ตัดเขาบอกว่าลงมาเถอะพี่เดี๋ยวนี้ผมกินข้าวไม่มีอะไรดูนี่ก็เลยชวนมาถ่ายอะไรกันเพื่อให้แบบน้องๆเขาดูกันตอนกินข้าวก็เลยคิดว่านี่เดี๋ยวเรามาเล่นไพ่นี้ง่ายๆเลยคนอื่นเล่นเป็นทั่วไปหมดป๊อกแต่ว่าของเราเนี่ยก็จะเล่นก็จะมีแบบสนุกสนานกันหน่อยอันนี้ก็มาบอกทุกคนเนี่ยตอนนี้เลยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เตรียมไม่ได้บอกอะไรเลยก็เรียกมารวม
ถามก็ไม่บอก
ปูผ้าขำๆติดไปนวมถอดทีละชิ้นถอดทีละชิ้น
โอ๊ย
สบายผมอะโด
ถอดอะไรก็ได้ทีละชิ้นนี่ถ้ากูบอกเนี่ยมึงไปใส่เสื้อผ้ากันมาเยอะแล้วแต่เพื่อความสนุกเราจะบังคับไปเลยว่าเล่นทั้งหมดกี่รอบสักกี่รอบดี
อ๋อ
ถ้าจะ
กูถามมัน อ๋อกี่รอบดี
แม่งเกี่ยวคุ้มอย่างเดียวเลยแม่ง
อย่ามาละ
6 รอบ
โอ้โห
เล่นของเด้งแค่6 รอบนะมึงไม่คิดว่ามันจะกระจายไปที่อื่นบ้างไงสมองใช่ไหมเนี่ยตรงนี้กูอยากจะรู้ไอ้เหี้ยมีหัวไว้กันหูไอ้เหี้ย
มัวจะคิดหายมัวจะ
เออ
เล่นสัก20 รอบ
โอ้นานเยอะไป
โอ้โหก็กระจายงี้
มันกระจายไง
เอาจะ
เออ
แจกเจ้าก่อนนะพี่
เรื่องมากจริงๆเรื่องไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ว่า
ลืมเหรอ
ลืมไปแล้ว
อะไรวะเป็นที่กูเนี่ย
เอาไหม
เอาหนูเอา
เอาค่ะ
อยู่ใช่ไหม ยังอยู่นะ
อะไรวะอ๋อ
ไม่ตาย
ป๊อกแปด
อุ้ย
เฮ้ยเราปอกเก้าเว้ย
โอ้สู้มันไม่ได้
ตายห่า
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ป๊อกอย่างนี้ถือว่าชนกันไหม
ก็ถือว่าวัดว่าดิ
วัดก็ได้
ก็ป๊อกไง
บอกก็ว่าเลย
ป๊อกชนป๊อก
วัดก็ได้
ป๊อกก็ป๊อกไงเอาชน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 พวกนี้ชน
ง่ายขึ้น ชนชน
ป๊อกชนป๊อก
ชน
ชนชนชน
ชน
เอ้
ชนเหี้ยอะไรล่ะ
ย
อ่ะถอดคนละชิ้น4 คน
ผม9พี่
อ่ะมึงคนแรกก่อนเลย9เหี้ยอะไรป๊อก ป๊อก2 ใบมึง3 ใบ
เสื้อพี่มันก็เปิด
เดี๋ยวถอดเงินก่อนขี้เกียจลุกไปหยิบที่แปะหัวนม
มีอยู่3อย่างนะพี่นะ ถอดทีละนี่ไง
นี่ไง
โอ้
ถอดแล้วคนแรกอ่ะมึง
มีแหวน
มาจากไหน
มาจากไหน ช้อนมาปีไม่ใส่แหวน
ช้อนมันก็แหวนมันเคยใส่ที่ไหนอะไรเหี้ยของพี่นุชเนี่ยมั้งนั่นน่ะ
อ่ะเนี่ยเสื้อพี่เป็นตัวเปิดหนึ่ง
อะไร
ดีมากให้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
ให้ถอด ถอด กูให้ถอดต้องมีโซฟาในหัวกระแทกพื้นเลย
ถอดอะไร
ถอด แหมชอบไปคนชอบ present ว่าถอดกางเกงมาแล้วกางเกงก็เหม็นเหม็น กระโปรงก็เหม็นเนี่ย
ถอดแหวน
เขาบอกในรายการมานานในสิ้นเนื้อประดาตัวแต่ตอนไหนแหวนมึงมาเนี่ยลุกไปตบเลยนะตัวนะ
โอ้โห พี่ไม่ต้องห่วงวันนี้ใส่แหวนมาแล้วเยอะ 4-5 วง
แหวนแล้วโคตรเยอะ
เออ
ไอ้ไต่ไม่ต้องตัดแล้วนะ
หรือเราเป็นแบบจับแต้มน้อยสุดไหมเอาไหมมันจะได้ไม่งงไหม
เออนะ
ได้ได้ได้
เปลี่ยนจับแต้มน้อยสุด จับกันไป
จับ
ใครแต้มน้อยสุดถอด
โดน
เออใบเดียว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 
ไปเดียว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 เฮ้ยมันแย่หรอ
ใครแต้มน้อยสุดถอด
โอเคหนึ่งสองสามแม่เว้ย
แต้มน้อยสุด 8
8
ไอ้ ดอกน้อยกว่ากู ดอกกูใหญ่กว่า ไปเถอะมามึงแล้ว
เฮ้ยไป
เอาอะไรแล้วหลงมารวยและอะไรจะคุ้มครองมึงเนี่ย เลือก ตายสุดเลยผมว่า
อืม
โอ้โห
ผมบอกให้ผมว่าผมไม่ได้ถอดนะรถเนี่ย
หนึ่ง
เครียด
สองสาม
สองสามเย็ด
ไอ้
นี่
จ้า
เฮ้ย
เฮียต่ำสุด 9ไพ่สูงทั้งนั้นเลย
โอ้ดำด้วย
โอ้โหมากันซะเยอะเลย
ต่ำสุด9น้อยสุด
โอ้มากันซะเยอะเลยต่ำสุด9
นี่เขาไม่ นี่เขาแทบจะไม่นับแล้วนะเนี่ย
4 4ก็ชนะแล้ว
แองเจลิน่าโจลี่เคยสักแบบนี้ อาทิตย์เดียวรีบไปลบเลยนี่เรื่องจริงด้วย
เขาลบไงพี่
ใจยังลบ
ไปยิงไปยิงไปยิง
สงสัยไง ยิงเลเซอร์
ยิงหน้าพ่อมึง สัตว์ยิงแม่งเลย
ถามเฉย
นี่กูเหลือชิ้นเดียวแล้วนะ
อ่ะ
รอบที่สาม
เลือก
ใบสุดท้ายใบกลาง
เอายังหนึ่ง สองสาม
เอ้ยกูรอด
อุ้ย โอ้
เฮ้ย
รอดได้ เยอะด้วย
รอบที่สาม
แหม
ใส่อะไรมาเยอะแยะวะ
ไอ้นี่เซนซอรี่เยอะทั้งตัวเลย
จริงตกน้ำมึงจมเลยนะ
แม่งไปเนี่ย
นี่แหละ
หนึ่ง สอง สาม
ไปแหม่เว้ย
ว้า สอง มึงนี่วัดดอกตลอดเลยนะไปมึงเลย ตั้งแต่ถอดหลวงพ่อรวยไปไงกูบอกแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่ใช่ถ้ำ เฮ้ยน้องมันสักเลย สักลายไฟ
เสร็จยังเนี้ย จะพับขายมือสองไงเนี้ย กูเห็นเสื้อผ้าในตู้ที่บ้านเละเทะวางเละเทะนู่นไป เอา
เฮ้ยไปไหนแล้ว
อ้ายลงโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่เลยได้เล่นอยู่อะผมอ่ะได้เล่นอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงดูเศร้า
โหแม่งเลียดเลย
ๆละ สองสาม ไป
นาฬิกา
ถอดเขาออกได้ไหม
กูเหมือนเอากุมารซ้ายขวามาด้วย
ถุงเงินกับถุงทอง
ผมเล่นอยู่อ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ยสี่เว้ย
แหวนอีก กองที่สามมันนะ โอ้โห
ใส่มันจะมาตบกับเด็กมัธยม เยอะ
เอาจุยเอาจุย
หนึ่ง
สองสาม
ไปโอ้
ต่อกางเกง
ร้อนหรือไง
มีหลายตัว โอ้โห
หนึ่งสองสาม
หามือ
สาม
รอดไอ้
ไปไหนวะ ยี่นี่มาที่หลังจะแซง มาที่หลังแซงทุกคนเลยค่ะ
เข้าพี่แล้วนะ
นี่ตาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โห
แปดแล้วเหรอ มึงอะไรเนี่ย เลี่ยดินเหมือนกันเลยหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ดอกใหญ่ด้วยผมอ่ะ
โอ้ยกูรอด
พี่ดูกำไรข้อมือเอาสามอัน
ถอดกางเกงก่อนก็ได้นะพี่
เลิกแล้วเหรอ
มา
หนึ่ง
สองสาม นี่นี่
โอ้ยเฮ้ยรอดรอดรอดเฮ้ยเฮียกูรอดกูรอดไอ้ยัดกูรอดเลย
ตรงไหน
สมมติว่ามึงจะต้องไปแบบว่าสถานที่หนึ่งที่ก็แบบว่าเขาต้องถอดอุปกรณ์ออกกว่ามึงจะได้เข้า
นี่แหละเนี่ย
ได้ลุ้นดอกวะ
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ๊ตเว้ย ไอ้เหี้ย มาที่หลังไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วนะ
เฮ้ย
มาซะปลายเลย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งฮอตเว้ย
สี่ห้าตาที่แล้วมันยังเต็มตัวอยู่เลยเนี่ย
โอ้แล้วนั่งตายตรงนั้น
โอ้
ตาย
เฮ้ยพี่ยันยังไม่โดนเลย หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ไป
นี่ไง
โอ้โห ตามสุดแล้วไม่ต้องลุ้น
ข้างหนึ่ง
อย่าสัตว์นะเป็นคู่เฮ้ย
ไปเย็บ
กูก็เล็งไว้ไอ้เหี้ยนี่เขี่ยซะใบที่กูเล็งหายไปเลยแต่ถ้ากูโดนนะไอ้สัตว์
หนึ่งสองสาม
สองสามไป
โอเครอด
เชี่ย ใครมา
อยู่มา
เนอะ
โย
จริงๆเขาโดนเยอะสุดเลยนะ
แม่งติด
ยัดเอาแบบนี้ไหมพี่หยิบมาแล้วอย่าเพิ่งดูกันวางพร้อมกันไปเลย
โอ้ให้กูดูหน่อย
ให้ทำใจหน่อย
วางไปเลย
เราเปิดพร้อมกันเลย เปิดพร้อมกัน
ไอ้
เอาละนะ
เหี้ยเอ้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
ห้า
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไอ้ตะเกียจังสองสามรอบเนี่ยใบที่กูเล็งไว้เนี่ย ไป แหมใส่ซูรี่กันจังเลยเขาแจกให้เนี่ยไอ้เหี้ย
ของกูชิ้นเดียวแต่เหนียวแน่นเลย
ห้ามพลาดเลยนะมึง
หนึ่งสองสาม
ไป คิง
เอ้ย
กูชิ้นเดียวแต่เหนียวแน่นเลย
แน่นหนึบเลยแหละ
ชอบมันละชอบมันละ
ชอบโชว์เลยคนเนี้ยชอบโชว์เลยคนเนี้ย
หมดแล้วหมดตัวไปสองคนแล้ว อันนี้
เฮ้ย
โอ้โห
จะนั่งจะลุกนั่ง
ห้อยเป็นอะไรเลย
ไม่ได้เล่นแล้วมานั่งดูเหี้ยอะไรเลยแล้วอย่าไป ดีนะที่ ไม่เคยได้ใบที่เล็งไว้เลยไอ้เหี้ยแต่แล้วก็กูก็ต้องหยิบใบใกล้ใบเหี้ยอะไร
อายะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
พี่โบ
ยิบติดผม นับตามของอะได้
พี่จะหยุดได้ยัง ผมจะได้เล็ง
ไป
มาแล้ว
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
แยกเว้ย
แยกเว้ย
อ้าวเจ กูเบื่อคนกระแดะมากเลยนะที่ลุ้นเยอะแต่ตัวเนี่ยแต่งเต็มเลย มึงมีของเยอะอะคือมึงโดนอีก2-3 ชิ้นมึงก็ไม่เป็นเหี้ยอะไรแต่แบบว่าลุ้นตัวเหยียดเลยนะ
20 รอบแล้ว
ไปเล่นต่อไป
เรายังไม่เคยโดนเลยนี่
วันนี้มาดี
หนึ่งสองสาม
ผมมาดีอันนี้เป็นไง
เบฟใจเว้ยใจเว้ย
จะบอกแล้วถอดเกง
ไม่เอาของออกมาหนัก
เอาของกางเกงออกมาเลยแล้วถอดเสื้อ ปวดส้นตีนเนี่ย
อะไรวะคิดว่าถอดเกง
มึงหนักตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยอะไร มึงอะหนัก จะมาเอาใบเดียวกับกูอีกกูให้เชื่อพี่เหรอเชื่อพี่ ให้
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ไอ้รอดนะพี่ผมรอดเฉย
ในห้องตัดมันหนาวพี่
ยี่ใบมันเด้งออกมามึงใบนี้เด้งออกมา
เลย
แลกกันบ้าง แลกไหมไม่แลกนะแล้วแต่นะพี่ยังไม่ถอดเลยชิ้นเลยนะดูพี่ดีนะ
แล้ว
อ่ะ
หนึ่ง
มากันดวงพี่ยัน
ไปเอาโอ้ดูในโบโดน
เฮ้ยทำไมต้องหมุนข้าง
มีอีกอันนึงด้วยนะ
กูไง
มี
อันนั้นก็นับเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่ต้องหูเปิดแต่งตัวจากบ้านได้ในเหี้ยกี่โมง มีเด็กจมน้ำมันต้องถอดของไปช่วยเด็กตายเหี้ย ตาย
เขียนได้เขียนได้
อันนี้ไหมพี่อ่ะ
ใช่ครับพี่อ่ะหนึ่งสองสาม
มีใบเดิม
โอ้ย
รอดเลยรอดเลย
เสื้อ
ไป
ไอ้เหี้ยนี่เขาลวดเดียวเหมือนกันนะเนี่ย แต่แป๊บไปหมดแล้ว
อ่ะหนึ่งสามสอง นี่แปดเว้ย
เก้า
สบาย
เนี่ยใส่ดูรี่อยู่กันเลย
พวกมึงกับประจบประแจงเหี้ย ชอบประจบประแจง
แม่ง
มา
อ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ
10พี่รู้ มึงต้องเห็นตอนที่เขารู้อยู่แล้วว่าแต้มเขาไปคว้านาฬิกา หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เอาไปเต็ม กางเกงเรียนนักเต้น พวกพี่เบิร์ดก็ใส่แบบนี้ มา
หนึ่งสองสามปึ๊บ
เก้า
เกียร์
ตัว
ตัวแล้ว
มาไปดีโดดออกมาไปนำโชค
หนึ่งสอง
เฮ้ย ทำไมกูมาเช่ามึงได้ไงเนี่ย แลกกันไหม
ไม่เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ย รอแรกเลย
ไอ้เอ้ย
เขามีเขาไม่เขิน
หนึ่งสอง โอ้ย
แปดเว้ย
พี่นุช
ตาไปตกใจเลย
หมดเลยนะพี่
กำไรก็คือกำไรพี่
กำไรคือกำไร
มันมาอันอย่างละอัน
ไม่เป็นไรตีเหมาไป ทีละอันก็ได้ดูแล้วมันแน่นเหลือเกินต้องแค่สบู่น่ะ
หนึ่งสองสามไป ใครวะพี่ยา
จะมาก่อนมาหลังไม่เรื่องสำคัญ เห็นอย่างเงี้ยกูเหลือชิ้นเดียวแล้วนะเนี่ย
อีกกี่ตาไป
สามตา
สามตา
ตาสุดท้าย
มีไปกันเลย
ไปอยู่กับพี่มานานแล้วใช่ไหมอยู่ตั้งแต่กูมีครบอ่ะ ตอนนี้กูเหลือชิ้นเดียวใบเนี้ยพี่หยิบมาให้น้องเลยเอาไปตอนน้องแล้ว พี่หยิบมาให้เชื่อผู้ใหญ่มาไม่กัด อ่ะหนึ่งสอง
สาม
เชื่อใครเชื่อคน
เอาเปิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเขามาสูงกันหมดเลย10แม่ม
ต้องเยอะกว่า10แต่ละแต้มสูงกันมาเลย
หนึ่งสองสาม
ไป
สี่ รอดเลยรอดเลย
คอหมอนใหญ่เลยวะโอ้ยตรงนี้น้องยีนชอบนอนเลย
ตัวเท่าลูกหมาของหมอนใหญ่สัตว์
หน้ากล้องด้วยนะ
โอ้ แหมรีบไปเนี่ยทีไปแถวลาดพร้าวรีบถอดอย่างไว ไปถึงอยู่บ้านเนี่ยอยู่แถวลาดพร้าวอะไรบ้านอยู่แถวลาดพร้าว
ไป หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหกเองหกเองลูกแค่หก เขาแค่หกเองลูก
เฮ้ย โยนยังไง
10
สายฟองเมตร
ตาสุดท้ายแล้วให้แต่ละคนหยิบให้กันใครจะหยิบให้ใคร
เออผมหยิบให้พี่โบเอง
อ่ะกูหยิบให้มึง
ผมหยิบให้ใช้
เอาไป
เดี๋ยวกูหยิบให้พี่นุชนุชหยิบให้มึง
เออ
นุชหยิบให้กูอ่ะ
หนึ่งรับสอง
เดี๋ยว
อุ้ย
มีใครเหลือชิ้นเดียวบ้างไม่มีสามชิ้นนะมีกับมึงกับกู แล้วมึงกับกูเปิดที่หลังดีกว่า
โอเคหนึ่ง
ได้ลุ้นหน่อย
คนเหลือชิ้นเยอะเปิดเลยค่ะ
อีเจ
กูบอกเลยถ้าเปิดมาต่ำกว่า3เนี่ยคือดวงมึง โคตรอับจนนะ
1 2 3
เออ
เสื้อ
แว่นไหน
หมดแล้ว
ไม่มันเลย ไหนเอาของขึ้นมาดูดิ1 2 3กู3ของมึง
3ผม4
ของพี่5
3เหมือนกันของพี่นุช5
ผม4
ตอนนี้ของพี่นุชเยอะสุด
ผม5
เท้าพี่นุชวันที่3ไปโบ
8
คนหลังไปเล่นกับแม่งแล้ว คนเหี้ยแต่8ชิ้นยังเหลือเสื้อผ้า8ชิ้นในใต้เหี้ยนี่ก็เป็นข้อสรุปบทสรุปนะครับคนที่กินข้าวกินน้ำด้วยนะครับก็สรุปว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยของแต่งตัวส่วนมากจะเยอะกว่าผู้ชายโอเคก็ขอให้กินข้าวมีความสุขนะครับเราลาไปก่อนครับชัยโซโลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะเอาหมอนมาแล้ว เฮ้ยพี่เฟรมหมอนมา
เฮ้ย
อย่า
หมอนมาดิ
เก็บ